ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ กลับมากับลุคแซ่บขนตาก็มาแล้ว สีปากก็มาแล้วนะคะ หลังจากที่ธรรมชาติแล้วก็เน้นเรื่องอื่นๆกันมากมายนะคะ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับลุคหนึ่งลุคที่จริงๆแล้วนั้นเป็นความอยากเล่น แล้วก็เป็นความอยากแต่งสีในโทนนี้ของโมเมเองนะคะ ไม่มีที่มาที่ไปอะไรมากนอกจากเกาอยากแต่งคุณอยากดูไหมอยากดูไปดูค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ วันนี้ลุคเนี่ยสารภาพกันก่อนแต่งไปเลยในระหว่างที่ทำไปว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะมันก็เป็นลักษณะการที่พาเพลินจะต้องไปงานนะคะ แล้วก็เราก็จะโมหน้าเราขึ้นมาจากการที่แบบพักผ่อนไหมนอนไหมอะไรไหมให้มันดูบ้าแต่เป็นคนที่พักผ่อนเพียงพอมากเลยแกแล้วก็แบบมีเบ้าตาที่คมชัดนะคะยิ่งกว่าแบบระดับ โฟร์ เค อะอย่างแรกนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ตั้งใจใช้กันแดดดีๆเลยก็จะใช้ base ที่มันมีกันแดดหน่อยเนาะ Face Prime Makeup Booster นะคะจาก eSpoir ตอนนี้ก็เป็น favorite กันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ บวกบวก วันนี้นะคะจะกลับมาใช้รองพื้นตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้มานานแล้ว จริงๆนี่pick up มาตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมาไม่รู้กี่ทริปแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ดันไปโด่งดังที่อเมริกามากกว่า คือในแง่ของแบบชื่อเสียงก็คือไม่ได้เงียบนะ ญี่ปุ่นก็มีเราไปซื้อมาจาก Loft ในญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างดังมากเลยเพราะว่ามีขายใน Sephora นะคะ ตัวนี้ชื่อ Koh Gen Do นะคะ Koh Gen Do High Definition Makeup เป็นแบรนด์ของเขา ตัวนี้ชื่อ Aqua Foundation นะคะ สี สองหนึ่งสาม ค่อนข้างจะขาวนิดนึงสำหรับเราแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพอดีจะใช้เอ่อ cushion bronzer อีกตัวหนึ่งที่ได้มาตอนไปคานส์กับปารีส เดี๋ยวจะเล่นกับคุณคนนั้นนิดนึงก็เลยคิดว่าน่าจะไปด้วยกันได้ค่อนข้างกำลังโอเค นี่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเป็นผิวเป็นผิวหน่อยไม่ได้เป็น full coverage foundation อะไร เป็นค่อนข้างจะเป็นจังหวะประมาณ light to medium แล้วก็ความแย่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีสีให้เลือกมากนัก เนื่องจากว่า foundation สายญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะหาสียากนิดหน่อย แต่เหมือนว่าอันที่เขาขายที่อเมริกามันจะมีสีเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ไปซื้อญี่ปุ่นจะมีขายอยู่ใน Loft ในอะไรอย่างเงี้ยแปลกมาก เออแต่นี่ Loft บ้านเราที่เปิดที่สยาม Discovery ก็สนุกนะ ขนตาญี่ปุ่นเพียบเลยไปเดินเดินงงๆ เข้าไปวันก่อน แบบไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ส่วนไหนของห้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเดินมึนๆขึ้นไปก็ไปเจอว่าอุ้ยตายมีขนตาญี่ปุ่น มีกาวคิตตี้แล้วนะกาวไอ้ ดี ยู พี อะไรเงี้ย สังเกตได้ว่ามันจะยังไม่ได้ปกปิดรอยแผลเป็นหรือว่าอะไรต่างๆเท่าไหร่นะคะ แค่ทำให้พื้นผิวโดยรวมมันเสมอกันมากยิ่งขึ้น เขาจะเหมือนมีสองสูตรนะคะ ที่อีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดใครเป็นสายผิวแห้งหน่อยน่าจะถูกชะตากันมากกว่า มันก็จะมาเป็นหลอด แล้วเหมือนตัวนั้นจะชื่อแบบ something cream หรือ moisture อะไรสักอย่าง ซึ่งถ้าเกิดเป็นสายเวผิวมันก็ ให้ระวังพวกคำว่า moisture foundation glow foundation อะไรทำนองนี้ เพราะว่าตัวนั้นเขาจะไม่ช่วยคุมมันเลย แล้วก็จะยิ่งทำให้ดูเมือกหนักกว่าเดิม เนื่องจากใต้ตาวันนี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใช้เทคนิคที่จริงๆแล้วเนี่ยเคยทำตั้งแต่สมัยแรกๆที่ทำโมเมพาเพลินกันมาตลอด แล้วก็มันก็ยังเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ แล้วก็ Makeup Artist ก็ยังจะใช้กันอยู่เยอะๆเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการ correct ก่อนที่จะ conceal ซึ่งอันนี้นะคะเป็นหนึ่ง palette ที่เราคิดว่าดีมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเลย อันนี้คือยังไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขามีขายต่อเนื่องหรือเปล่าหรือเป็นแบบ special edition อะไรตอนนั้นนะ นี่ของ Bobbi Brown นะคะ ชื่อ Face Touch Up Palette มันเป็นการรวมตัวกันของ corrector เห็นไหมพอ corrector กับ concealer อยู่ใกล้กันคุณจะเห็นเลยว่า corrector เป็นสีออกโทนชมพู ส่วน concealer เป็นโทนเหลืองที่จะเข้ากับผิวเราตามปกติ ฝั่งนี้มีเป็นเอ่อ stick foundation เอาไว้เหมือนมาจากแท่งใหญ่ๆเลยนะคะ เขามาทำเป็นคุณจิ๋วคนนี้ แล้วก็มีแป้งเป็น sheer press powder ซึ่งมีหลายเฉดอยู่เหมือนกัน เราจะใช้ corrector ของโมเมจริงๆ ตอนนี้คือสีที่ชื่อว่า light bisque ถ้าใครไม่อยากได้เป็น palette แบบนี้นะคะ เขาก็มีทุกอย่างขายแยกกันนะ ก็ไปลองดูแล้วกัน แต่เราแค่รู้สึกว่าการมาในลักษณะนี้มันง่ายกับการพกไปไหนมาไหนดี เนี่ยคือเราลงไปบริเวณที่เรารู้สึกว่ามันคล้ำที่สุด แล้วก็ใช้นิ้วมือเราซึ่งมีความร้อนเนี่ยแหละ ค่อยๆเกลี่ยกดมากดไปกลับ อย่าถูนะ เพราะถูมันจะแบบลอยๆอยู่บนผิวนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควร มันเป็นครีม เราใช้ความร้อนของนิ้วมือเราเนี่ยเกลี่ยเขาให้เขากลืนไปกับผิว อ่ะ มันก็ดู bright ขึ้นนะคะ แต่ key ของการ correct ก็คือต้อง conceal ต่อ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะดูลอยๆ มันก็จะแบบยังดูประหลาดอะยิ่งถ้าเกิดอย่างเราเนี้ยเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างเหลืองอะการเอาสีที่เป็นสีโทนชมพูมาลงแล้วไม่ทำอะไรต่อเลยเนี่ย จะเดี๋ยวพอถ่ายรูปนะอู้ยแม่เอ้ยแลกคุณชัดๆ เราก็จะไปที่คุณข้างๆ คนนี้กันก็แล้วกัน อันนี้คือคอนซีลเลอร์สีเบจ คืออันนี้เขาเหมือนคิดมาให้แล้วอะค่ะว่าเขาเป็นคู่สีที่จับกันแล้วพอดีกันเนี่ย ส่วนอื่นของหน้าเราจะคงอยู่กับพี่คนเดิมนะคะ ก็คือ Naked Skin Concealer สี Mid Light Neutral นะคะ เพราะว่าง่ายดี Cushion Bronzer ที่เราบอกกันนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยโมเมไม่แน่ใจว่าเขามีขายในที่ไหนบ้าง แต่ทางยุโรปเนี่ยออกมาสักพักช่วงก่อนซัมเมอร์นะคะ ตัวนี้มาในกระเป๋า Goodie Bag สำหรับคนที่ไป press ที่ไปเอ่อ Cannes Film Festival นะคะ เพราะว่า L'Oréal Paris เนี่ยเขาเป็น official sponsor ของเอ่อ Cannes Film Festival ใช่ไหมตัวนี้คือ Glam Bronze Cushion de Soleil นั่นเองนะคะ คือ Fresh Glow Bronzer แสดงว่าน่าจะมีขายตามแบบอังกฤษอะไรอย่างนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นมีภาษาอังกฤษอยู่ มันก็จะมาเป็น bronzer ในลักษณะ cushion แบบนี้ มีพี่คนนี้มาเหมือนกันนะคะ แต่เราคิดว่าการใช้พี่คนนี้จะทำให้เราควบคุมเขาได้ลำบาก เราก็เลยจะขอใช้เป็นแปรงลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นี่คือ Morphe เอ็ม สี่ สาม เก้า เป็น buffing brush หรือว่าแปรงสังเคราะห์สำหรับลง bronzer หรือรองพื้นที่มันใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เราจะลองเล่นกับคนฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ อู้บรอนซ์เหมือนกันนะ ดูใน cushion เหมือนไม่นะ เหมือนเป็นสี cushion ธรรมดา แต่นี่คือบรอนซ์เหมือนกัน ตอนนี้อะไรอะไรก็ everything cushion I ก็ question ว่าทำไมจะต้อง cushion but มันก็คือมันก็สะดวกดีอะเนาะ แล้วหลายคนที่ดูอยู่ก็อาจจะบอกพี่ก็ได้ทำลายความสะดวกที่เขาให้ cushion มา แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ต้องใช้แปรง ซึ่งหนูก็ต้องไปซื้อแปรง แล้วพี่จะเอาอะไรกับหนูอีกคะอย่างเงี้ยคือพี่แค่รู้สึกว่ามัน control ได้ง่ายกว่า แล้วมันก็เกลี่ยได้ง่ายกว่า คือถ้ามันเป็นรองพื้นน่ะ พอเป็น cushion น่ะ ทาไปได้พื้นที่ใหญ่ๆ ไม่เป็นไรใช่ป่ะ แต่ว่าไอ้ bronzer นี่มันควรจะต้องถูกแบบบังคับให้อยู่แค่บางที่บนหน้า ไม่ใช่แบบไปค่ะ เอางี้พี่ว่ามันเป็นจังหวะแบบใกล้เคียงกับความรู้สึกในแง่ของวิธีการใช้นะคะ คล้ายๆเอ่อ Soleil Teint de Chanel ที่เป็นแบบครีม bronzer ของ Chanel แต่อันนี้มาในรูปแบบของ liquid ที่เป็นงานแบบจุ่มๆเอา ซึ่งก็อาจจะคือความควบคุมจริงๆแล้วครีมอะควบคุมง่ายกว่า liquid อยู่แล้ว แงะงาม ธรรมชาติไม่ orange จึกเซตด้วยแป้ง จะเสร็จไม่ว่าวันนี้ไปค่ะ วันนี้จะใช้เทคนิค baking นิดหน่อย เพราะว่าอยากให้ใต้ตามันอยู่ทนมากๆ แล้วถ่ายรูปออกมาแล้วใต้ตาดี ก็เลย BeautyBlender อันที่หมาดอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ แป้งฝุ่น Laura Mercier ไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะอัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบเอาออกทีเดียวเมื่อแต่งตาเสร็จแล้ว ถ้าใครหน้าแห้งนี่ฟินเลยนะ cushion ก็มีแล้ว cushion bronzer ก็มีแล้ว cushion blush ก็มาอีก glow กันไปถึงไหนถึงไหน ก็ถ้าไหวก็ไปเหอะ ใจพร้อมกายพร้อมก็ไปได้ พี่อะใจพร้อมแต่ผิวหน้าไม่พร้อมก็เลยไปไม่ได้ เดี๋ยวลง primer ไว้ก่อนแล้วจะหนีไปเขียนคิ้ว แล้วเดี๋ยวจะกลับมาแต่งตากัน primer เปลือกตาของเรา Too Faced Shadow Insurance twenty-four plus hours ทำเป็นพูดนะ บ้านข้างๆก็สั่งแป้ง บ้านนี้ก็สั่งอะไรก็ไม่รู้ก็มีอยากจะสั่งนี่นั่นโน่นอยู่ตลอดเวลา อุปกรณ์เขียนคิ้ววันนี้เริ่มด้วย Precisely My Brows จาก Benefit นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปที่พี่คนเดิมค่ะ Tom Ford Brow Sculpting Kit แล้วเดี๋ยวมาปัดด้วยอะไรติดตามตอนต่อไปค่ะ เออ อันนี้อยากรู้จริงๆคุณผู้ชม คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้ ตื่นมาแต่งหน้าตอนเช้ามันเหนื่อยไหม คือมันดูเป็นภาระไหม หรือยังไง บางช่วงของดิฉันที่ชีวิตโอเค ดูไม่รีบ จะรู้สึกสนุกมาก แล้วก็จะรู้สึก experimental กับการที่ได้ลองข้าวของใหม่ตลอดเวลา แต่ในช่วงที่ชีวิตรีบอะมันคือแบบ มีอะไรชามอ่างอะไรที่จุ่มลงไปแล้วเสร็จเลยไหม วันนี้ใช้ Glossier Boy Brow นะคะ เพราะว่าไปเจอในกระเป๋ามาแล้วรู้สึกว่า ฉันลืมไปแล้วว่าฉันมีพี่คนนี้อยู่ พี่คนนี้ให้ความแบบงานคิ้วที่ค่อนข้างจะปังๆใช้ได้ โดยที่สีไม่เข้มจนเกินไป เป็นจังหวะความรู้สึกเดียวกับ Gimme Brow แหละ ถ้าใครมี Gimme Brow อยู่แล้วก็ไม่นิดนะ ดีไม่ดีจริงๆ แล้วมีความเข้มกว่า Gimme Brow ด้วยซ้ำแล้วก็ดูแบบ <laughs> ดูคิ้วแบบคิ้วไปเป็นแบบ boy หนักมากคิ้วอะแมนๆคุยกัน crush วันนี้นั้นกำลังคิดอยู่ คืออยากทาปากสีเนี้ย Anastasia Beverly Hills Liquid Lipstick สี Heather Heathers อยากทามาก เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ว่าเขาจะเข้ากับใครมากกว่ากันระหว่างงานอุ่นกับงาน ฉันว่าเขามาทางนี้เนาะมาทางนี้เนาะ คือจริงๆแล้วอันนี้นะคะเป็น quad ที่จัดเองค่ะ ตอนนั้นเนี่ยซื้อเอ่ออายแชโดว์ของ Anastasia ที่ Sephora ค่ะ แล้วตอนนั้นถ้าซื้อ สี่ อันเนี่ยเขาแถมตลับค่ะ เป็น promo ช่วงนั้นอยู่นะคะ ก็เลยมาจับรวมกันกับเอ่ออายแชโดว์ของ Makeup Geek ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ สีหลักที่จริงๆจะใช้วันนี้จะเป็นสีนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Flame Thrower อันนี้คือของ Makeup Geek นะคะ ก็เป็นแบบแบรนด์ของคนที่มาจากสายบล็อกเกอร์เรื่องความงามมาก่อน แล้วก็มาทำแบรนด์เครื่องสำอาง palette pan เขาเท่ากันเลยจริงๆ อันนี้ก็ใส่เท่า palette MAC เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้แต่ความดีมันคือตรงที่มันมันแบบมันสามารถที่จะงัดได้ง่ายหน่อยง่ายกว่าแบบ จังหวะที่มันเป็นอันอื่นๆอะขอลงสีเนื้อธรรมดาก่อนอะไรก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้ The Balm เอ่อแต่จริงๆ คุณมีแป้งผสมรองพื้นหรืออายแชโดว์สีเนื้ออะไรก็คือคือกันนะคะ ตามนั้นเพื่อให้มันสว่างขึ้นหน่อยนึง แล้วก็เกลี่ยง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเวลาเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มบางทีมันก็จะเกิดอุปสรรคเรื่องการเกลี่ยไม่ไป แล้วก็ทุกอย่างก็จะดูเลอะเทอะได้ไม่ยาก อธิบายทุกอย่างไปเยอะมากแล้วนะ แต่งตาจะไม่อธิบายอะไรละ แต่งเลย พี่คนนี้ชื่ออะไรไหนเรามาดูซิเพราะเราไม่เคยจดชื่อเขาไว้ Burnt Orange นะคะ ส้มไหมส้มไม่ส้ม คือมันเป็นน้ำตาลอมส้มที่แบบแซ่บฉันพูดเลยว่าฉันทาปากสีเนี้ยเพื่อคุณผู้ชมนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จพอในชีวิตจริงจะกลับไปทาสีนูดรู้สึกว่ายังไงที่ท่าไหนไม่รู้แต่มันจะออกมาเป็นรูปนั้นแน่ๆ อันนี้เราใส่เข้าไปตรงกระบอกตานะคะ เป็นเหมือน transition color อย่างที่ทำบ่อยๆทุกครั้ง ก็คือสีตรงกลางที่เอามาเชื่อมระหว่างสีที่ทาลงไปบนเปลือกตากับสีไฮไลท์ข้างบน ถัดมาข้างๆ เข้มขึ้นไปอีก step หนึ่ง พี่คนนี้ชื่อว่า Caramel Anastasia เหมือนกัน กระบอกตานะจ๊ะ แล้วก็หางตาบริเวณต่ำลงมาอีกนิดนึงนะคะ ข้างล่างๆหน่อย เข้มไปอีก พี่คนสี matte เมื่อตะกี้นี้ Sienna ไปให้สุดค่ะพี่สุชาติ หนูพูดเลย อันนี้เล็กลงไปอีกนะ หลายคนบอกพี่จะทาทับมาทับไปทับไปทับมาทำไมคะ คือ พี่ขอโทษแต่ว่ามันจะช่วยให้ทุกอย่างดูมีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เกลียดที่สุดเวลาแต่งหน้าคือการเกลี่ย ไม่มีเวลาจะมานั่งแบบ blend อะแต่เชื่อพี่เถอะนะ เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ขึ้นรถไฟฟ้าพี่อยากจะพกแปรงที่แบบแจกฟรีไปให้ตลอดเวลาเลยแล้วก็อ่ะนี่ให้เนี้ย เดี๋ยวถ้ารวยๆมากๆเราจะทำนะ MAC สองแปดเจ็ด นะคะ เป็นเอ่อ Dual Fiber กับ MAC Fix Plus แล้วก็พี่คนนี้ที่เมื่อกี้เราว่ากัน Makeup Geek Foil Shadow พอเจอ Fix Plus เข้าไปอีก สิ่งที่เราต้องการก็จะเกิดขึ้น เป็นเอฟเฟกต์ที่เอะอะที่ฉันต้องการ เดี๋ยวใช้เอ่อ Becca Shimmering Skin Perfector นะคะ สี Opal เอ่อวิธีเดียวกันเลย อันนี้ Morphe อี สิบแปด Fix Plus กลับมาที่ Sienna นะคะ โคนขนตาล่าง พี่ว่าพี่จะเอาน้ำตาลข้างล่างขึ้นนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเจอ liner ข้างบนสีดำเราจะแบบ เมื่อกี้เราใช้นี่ใช่ไหม Meet Matte เราก็จะหยิบเอาพี่คนนี้มาค่ะ น้ำตาลเข้มขึ้นไปอีก step หนึ่ง soft ๆตรงหางตา ชิดโคนขนตาหน่อยเพื่อให้มันแลดูเหมือนว่ามีขนตาเยอะมาก Trooper นะคะ Tattoo Liner Kat Von D Tattoo Liner นะคะ สี Trooper เหมือนเดิม ในส่วนของอันนี้วิงไปเถิด อย่าไปเครียด ถ้าใครไม่ทันสังเกตนะคะ วิธีง่ายที่สุดเมื่อสักครู่นี้ที่เราเขียนก็คือเราเขียนหนึ่งเส้นข้างบนเชื่อมข้างล่าง หรือจะทำอันนี้ก่อนก็ได้เพื่อให้เห็นทางที่จะไป แล้วจากนั้นค่อยเติมที่เหลือให้เต็ม เราใช้ Lash Lash นะคะ ขนตาของเมย์เองเบอร์เจ็ด เพราะว่าอยากได้อันที่มันตรงกลางยาว แล้วก็ข้างๆก็ไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้เป็นวิงนะ แต่เราพูดเลยว่า skill การติดขนตานั้นคลับคล้าย skill การขี่จักรยาน ทำได้ครั้งหนึ่ง หรือทำมาแล้วสักระยะหนึ่ง ต่อให้เลิกไป คุณก็สามารถกลับมาทำใหม่ได้ค่ะ ขนตาล่างวันนี้ของใหม่อีกเช่นเดียวกันอู้วันนี้ของใหม่เยอะเนอะ Voluminous False Fiber Lashes Waterproof นะคะ จาก L'Oréal หน้าตาเหมือน ทรี ดี เลยเนอะจำได้ไหมอืมคนนี้ให้จังหวะของความแบบขนตาฟูๆ เหมือนขนตาเยอะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ต่อยาวมากนัก เน้นเรื่องของความหนาของขนตามากกว่า ฉ่ำใจไหมพี่ เชื่อถือกันอยู่ดูดีนะคะ ใช้บ่อยมากจนเริ่มความโค้งนูน เริ่มไม่ค่อยนูนอีกแล้วเช่นกัน Luminous Bronze Light นะคะ จาก Hourglass นั่นเอง เพราะว่ามัน เดี๋ยวเราทาปากก่อน อันนี้เป็นการทำตรงกันข้ามที่เคยบอกไว้ว่า ตาหนักปากเบา whatever นี่คือ Anastasia Heathers Kevyn Aucoin Sculpting Powder ที่คนเดิมที่ใกล้หมดตลอดเวลาของเรา แต่ก็ยังเนื่องจากว่าเวลาใช้มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะคะ ไม่งั้นหน้ามันจะดูเป็นแบบเด็กหน้าปื้นอะไรเงี้ย เอ่อ ไฮไลท์ด้วยเมื่อกี้เลย Becca ที่ใช้ไป เราคิดว่าเท่าที่ดูแล้วเราจะไม่ปัดแก้มแล้วนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเยอะละ มันเยอะไปหมดละ มันต้องพอ รู้จักพอบ้างค่ะชะนี แต่สาดไฮไลท์เหมือนบ้าเลยนะ พูดเลย อืมใช่ ฉันสาดไฮไลท์อย่างบ้าคลั่งจริงๆ เดี๋ยวจะเอาสีของคิ้วลงนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าคิ้วเข้มไปสำหรับผมตัวเอง เอ่อ ทรี ดี Brow Tones นะคะ จาก Benefit ไม่อยากหน้าแป้งไง และนี่ก็คือลุคที่เสร็จแล้วนะคะที่เออจริงๆแล้วนั้นคือการอยากใช้สิ่งที่มีสองสิ่งนี้เป็นหลักนั่นก็คือเอ่อ Quad Eyeshadow ที่เอามารวมกันเองของโมเมนะคะ แล้วก็สี Liquid Lipstick อันนี้ของ Anastasia นะคะ ก็ได้ลุคที่ Paplearn จะไปใช้ชีวิตต่อไปงานศิลปะงาน art ได้ละ เกลียดสำเนียงตัวเอง เอาเป็นว่าไปดีกว่าเพราะว่าสายแล้วล่ะค่ะ แต่งหน้ามาจะสองชั่วโมงแล้ว สวัสดีค่ะ เห็นแค่สิบห้านาทีคิดว่าเร็วอะดิ